อ่ะกลับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับ การทายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 6 นะครับสัปดาห์ที่ 6 ก็ไปลุ้นกันครับว่าทีมไหนจะ มีโอกาสเก็บ 3 แต้มนะผมเริ่มจากคู่แรกก่อนนะในคืนวันเสาร์ 18:30 น.แมนยูบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แมนยูเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะเชลซี 2-1 แต่ฟอร์มเนี่ยโอเคครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีแต่ครึ่งหลังเนี่ยอาจจะ drop ลงไปผมยังมองว่าเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูเนี่ยณตอนนี้โอกาสเนี่ยใกล้เคียงกันผมว่าเสมอ 1-1 นะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดแมนยู ลีดบอร์นมัธนะครับก็บอร์นมัธหน้าบุกเอาชนะได้ 2-0 เชลซีไบรตันครับคู่นี้ก็ถือว่าฟอร์มสูสีนะ เชลซีมีโอกาสที่เล่นในบ้านนะครับก็น่าจะเบียดได้ 2-1 นะครับสำหรับเชลซีกับไบรตัน แมนซิตี้เบอร์ลี่นะครับไม่ต้องพูดถึงครับถล่มยับครับเกิน 3 ลูกนะครับสำหรับคู่นี้แมนซิตี้เบอร์ลี่ คริสตัลพาเลซลิเวอร์พูล เกมในวันนี้เป็นเกมที่ สาหัสนะครับสำหรับลิเวอร์พูลพาเลซเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ เช่นเดียวกับลิเวอร์พูล <coughs> ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะรวดแต่พาเลซเนี่ยอาจจะหลุดเสมอไปเยอะ ลิเวอร์พูล มาเล่นที่เซลเฮิร์สปาร์คเนี่ย ก็เป็นงานหนักทุกครั้งที่มาเล่นที่นี่นะครับ ผมเชื่อว่าจะเสมอกัน 2-2 คู่นี้นะครับฟอเรสต์ซันเดอร์แลนด์ ซันเดอร์แลนด์บุก เสมอได้ 1-1 สเปอร์วูฟก็ไม่น่าพลาดครับสเปอร์ก็น่าจะ ถล่มอ่ะคู่นี้นะเกิน 2 ลูกนะครับสำหรับสเปอร์กับวูฟ แอสตันวิลล่าฟูลแลมนะครับ ฟูลแลม ฟอร์มดีวิลล่าเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเล่นในบ้านโอกาสที่จะบุก ไม่ใช่บุกสิแบ่งแต้มกันได้นะครับสำหรับคู่นี้ผม มองว่า 1-1 อ่ะน่าจะสมเหตุสมผลแล้วนะครับสำหรับ นิวคาสเซิลอาร์เซนอล นิวคาสเซิลอาร์เซนอล คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เล่นกัน ชนิดที่ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กๆเมื่อเจอกับอาร์เซนอล ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลบุกชนะได้ 2-1 คู่นี้นะครับ เอเวอร์ตันเวสต์แฮมเอเวอร์ตันชนะ 2-0 นะครับ ก็ไปติดตามกันสำหรับใครที่ ติดตามผลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะ อยากจะ มีการจับสลากคาราบาวครับรอบที่ 3 เข้ามาพอดีนะครับเข้ามาพอดีก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับคาราบาวครับมันมี รอบที่ 4 การจับสลากคาราบาวครับรอบ 4 นะครับ อาร์เซนอลพบไบรตันนะครับกิมบี้พบแบรนท์ฟอร์ดสวอนซีพบแมนซิตี้นิวคาสเซิลพบท็อตแนมฮอตสเปอร์เล็กแฮมพบคาร์ดิฟลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลซ วูฟพบเชลซีแล้วก็วีคอมพบฟูแล่มนะครับก็ ไปติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันได้สำหรับใครที่เป็นแฟนบอลนะครับวันนี้ไปก่อนครับ